สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ้านพันไม้พอเพียง วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาปลูก ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงที่มีผล หวานกรอบอร่อยนะคะ เป็นไส้แดงที่นิยมกันตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็เอามาปักชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะพอปลูกแล้วนะคะ สังเกตนะคะก็คือเขาจะมียอดตรงนี้นะคะ แตกยอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ อันนี้ก็คือที่เราขุดหลุมไว้นะคะ ก็จะเป็นหลุมตรงนี้ก็เคยปลูกทุเรียนไปนะคะ แต่ว่าไม่รอดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เลยเอาฝรั่งไส้แดงมาปลูกแทนนะคะเพื่อนๆ เรามาปลูกกันเลย ต้นพันธุ์อันนี้เขาสมบูรณ์มากนะคะ สั่งมาจากกลุ่มคนขายฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ ไปในกลุ่มแล้วก็หาคนที่เขาแบบ มีเลขสมาชิกนะคะ แล้วก็สั่งกับเขาได้เลยนะคะ ดูร้านที่น่าเชื่อถือได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแกะก่อนนะคะ นะคะเพื่อนๆ แกะออกเลยค่ะ นี่ชำแป๊บเดียวนะคะ ดูรากสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพราะว่ากิ่งเขาสมบูรณ์มากนะคะ ตอน ตอนที่พี่เขาส่งมาให้นะคะ ดูนะคะ รากสมบูรณ์นะคะทำให้เขามีใบแล้วก็มียอดที่สมบูรณ์นะคะ และผลเขาก็จะสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆลงดินแล้วค่ะ แล้วก็กลบไปเลยค่ะ แล้วก็จะ ฝังไม่ลงไม่ลึกมากนะคะเพื่อนๆ สังเกตนะคะ ดินตรงนี้ดำดีมากเลยค่ะ มีอินทรีย์วัตถุเยอะนะคะ ฝรั่งต้นนี้น่าจะงามดีนะคะเพื่อนๆ เราฝังพูนเนินขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายค่ะฝรั่งแล้วก็ได้กินผลเร็วมากเลยนะคะ ใครมีพื้นที่ว่างๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆปลูกไว้ทานนะคะ อันนี้ทางบ้านพันไม้พอเพียงก็เป็นคนที่ชอบกินฝรั่งนะคะ ปลูกอะไรที่อยากกินนะคะ ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา จอบมาขุดกลบอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเรามีเศษวัชพืชนะคะ แล้วก็มาคลุมไว้นะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ก็จะเริ่มออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงก็ขอตัวไปรดน้ำต้นฝรั่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ